อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่กระบอกกระพงนะฮะ ทานอส สุพรรณบุรี วันนี้เป็นแมตช์ตันแรกของปีเลย ฝากไว้ด้วยบ่อนี้นะครับ เจ้าของบ่อใจถึงจัดเต็ม ลงปลานับจำนวนตรงเป๊ะนะครับ ค่อนข้างเถื่อนนิดนึงนะฮะวันนี้ หกสิบ คัน ก็ต้องทำการประมงล้างผลาญนั่นแหละ เราจะดูกันนะฮะว่าประมงได้ขนาดไหน นักตกปลาหรือชาวประมงคิดเอาเองแล้วกันครับเอาละฮะ ก็กำลังจะเริ่มการทำการประมงนะครับ เป็นวิธีการตกปลาแบบเชิงประมงจำไว้นะครับ ประมงล้างผลาญ <laughs> นี่ฮะสี่สิบหัวนั่งเกี่ยวทั้งคืน ครั้งแรกเลยนะที่ตกแบบนี้ เดี๋ยวดูกันนะฮะปลาเช้ากูจะไม่ปลดเลย จะดูนี่จะได้เยอะขนาดไหน
Okay.
มีทุกสี แดกสีไหนกูมีหมดอะ <laughs> เริ่มแล้วนะฮะ ตันครึ่ง
วิ่งเข้าตีกลางบ่อเลยฮะ เอาข้างๆเลยนะ
โดนแล้วเอา
โอ้โหโอ้บางอาจารย์เขาตะเพง
เรามาดูความเถื่อนนะฮะวันนี้ กัดดีไหมฮะลูกพี่บ้าไปแล้วปลาตัน
ความสามัคคีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ที่พวกเราภูมิใจที่พวกเราได้อยู่อาศัย
ถือคันรอเลยครับ
พร้อมหรือยังที่จะรักษาปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้เหมือนพี่น้องบางระจันที่เคยทำมา
ถือคันรอเลยไอ้เหี้ยปะยางกูอ้าวถือคันรอเลยไม่ต้องกอไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดเลิก ข้อเทือนเฮ้ยเหี้ยเอ้ยหลุดไม่เลิกเลยวะไอ้สัตว์ โคตรเถื่อน บิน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  ว่าอัตโนมัติ พี่ครับอย่าหวานครับผม ห้ามหวานครับผม เยอะมากไปเยอะมากดู ไม่ต้องกอไม่ต้องเฮียแล้ว ปล่อยคืนอย่างเดียว อันไหนปลดได้ปลดไปก่อน นานๆทีครับสะใจโรคจิต หลุดอีกแล้ว วัดแม่งเลย ปล่อยตกหน้าดินเลย กัดแล้ว โอ้โหเฮียเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเถียงตัวนี้เถียง เอาเลย อัดอย่างเดียว กัดยับ เละเทะ ที่นี่ทานอสครับผม โหอินวันครับผม ปลาเริ่มออกนอกแล้ว แรงโคตรดี เปลี่ยนแอคครับผมกระดกช้าๆ เห็นไหม หลุดยับครับผม หลุดยับ <laughs> ตอนนี้มัน เงียบทั้งบ่อครับปลาเริ่มสตันแล้วเก็บปลาดีกว่า เดี๋ยวปลาตาย ปลามันเล่นเล่นเป้าเล็กๆ ปลากินแล้วนะครับดูนะครับโอ้ยเฮียเอ้ย อืม <laughs> ไอสัตว์ส่งเป็นปลาช่อนเลย เนี่ยเห็นไหมสายวิ่งส่งเป็นปลาช่อน
Okay.
แกว่งแกว่งมาฮะแกว่งแกว่งมาฮะโอ้ยอ่ะ ครึ่งวันก็รวยกันเละ ใส่มาสี่สิบได้สิบสองตัวไอสัตว์เอ้ย แต่หลุดไม่พักเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ครึ่งทาง ปลายังอยู่แต่เอาใจให้มันให้ได้นะ ลองมาเทสสีนะครับวันนี้ ว่าสีจะทนไม้ทนมือได้ขนาดไหน ปลายางครับเราได้ทุกแนวทั้งเคาะทั้งยกทั้งกระดก เมื่อกี้ครับเคาะครับผม มันต้องเปลี่ยนแอคไปเรื่อยโอ้โหสี่สิบกว่า นั่นน่ะ ปลาใหญ่มาก สีกุ้งเหมือนเดิมครับผม ยอดฮิตยอดฮิต กัดยับ ใส่เลย ต่อเนื่อง ปล่อยจมเหมือนเดิมครับ เคาะฮะงานเคาะเมื่อกี้ ปลายางเราได้ทุกแนว เคาะยกกระดกขึ้นอยู่กับคนเล่นครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะปลา วันนี้ปลาขึ้นรอบบ่อค่อนข้างเดือดก็ ค่อยๆหาวิธีกันไปเราเจอยังไงเมื่อกี้โดนกระดกไปนะฮะกับเคาะ ไล่จังหวะให้เจอหาให้เจอ รวย ปลามันมีอยู่ตรงนี้น่ะลองเปลี่ยนแอคกระดก ยก ลองนี่ยกมั่ง เมื่อกี้กระดกยกไม้เดียวกัดเลย หาให้เจอว่า ชอบลีลาไหน เอาใจปลาครับสำคัญไม่ให้เอาใจคน แต่หาจังหวะให้เจอ ตอบโจทย์ให้ได้ วันนี้ขอเน้นเล่นหน่อยนะครับเมื่อเช้าพลาดไปเยอะ ตอนเก็บก็หลุดสอง <laughs> ตอนนี้เงียบมากทั้งบ่อเงียบ โคตรเงียบเลย เดี๋ยวจะลองเคาะ สอง เจ ดู เพิ่มความเร้า เพิ่มกระตุ้นการกัดของปลานะครับ ไปจมเลย เหยื่ออะไรครับเนี่ย
กัดยับครับผม
<laughs> ไหนดูปลาหน่อยโอ้โหสวยดีนะเนี่ยเหยื่ออะไรครับ นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกระชากกระชากไปไหนแล้ววะ คุมเกมไม่ได้คุมเกมไม่ได้อย่าลกอย่าลกอย่าลก อย่าลกอย่าลก ห้ามลกเด็ดขาด
Okay.
บ้าบอคอแตกนี่โดนแน่ไหมเนี่ย รับประกัน
มันการหลักไหน
โอ้ เสิร์งแม่งเลยครับผมไม่กอแล้ว ไอ้เหี้ยกอเนี่ยโดนตึงตั้งตึงตั้งเลยนะ ก็บอกแล้วไม้นี้แดกแน่นอนครับผม จิกกระพง เนี่ยปลาหนีรหัสไม่เลิกเลย น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ม่วงหางเหี่ยวครับผมขอบคุณครับ
ใครดีใครได้ แล้วอันนี้ ครับ อ่าปลายางครับ พี่เอาอะไรฮะหัวจิ๊กหรือกิ๊กครับ พี่เอาอะไรเลือกเลยฮะ
ไอสัตว์อีเหี้ยจะเก็บกัด
คนตอง จิ๊กกับหัวจิ๊กเอาหัวจิ๊กไปตัวครับผม ตอนนี้ไปกี่ตัวแล้ว
โทษโทษ โทษโทษ
อ่าพี่โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่อารมณ์เลยนะ ผมไม่เดินมาผมอมนะ ปลายางสวยๆนะเลยครับของนาทีนะฮะ ถือต่อได้ครับจันเต้ครับนี่ปลาราชังหรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไปกี่ตัวแล้ว
เปลี่ยนสีกุ้งกัดเลยเฮีย
สี่ตัวแล้ว เหลืออีกสิบเอ็ดตัว
สีนี้แม่งแน่นอน โคตรกัดโคตรสะใจเลยนะวันเนี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไหม
อ่าโอเคพี่
เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้
ปลายางโอทูนะฮะสวยๆเลยครับ
ต้องกลับเก็บดอกตอนเช้าไอ้โจ้นี่ขับมาแม่บ่นด่าแต่เช้าเลยไอ้โจ้เงียบกิ๊บเลย
เป็น ตาแลนนะฮะ มาอีกแล้วฮะไอ้แดงฮะ
ยังไงโคตรอยากเก็บตกเลย
มาอีกหกตัวครับ
อิจฉาคนแถวนี้เลยครับผมบอกแล้วฮะ
เจ็ดนะเจ็ดนะครับ ครับผมครับ
นี่เลย
โดนกุ้งเข้าไปครับผม
ใครดีใครได้ครับมีสติ๊กเกอร์แถมให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณบอสของ โอ ทู นะฮะผลิตภัณฑ์ นะครับขอบคุณพี่บังลิฟด้วยนะครับ
เออพอแล้วพอแล้ว
ตัดยับนะครับผมแล้วก็ กิฟอีกหกตัวครับมีไหม
กัดยาม
หนีมาสามครับ
กัดยามครับกัดยาม แหกปากนะฮะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยพี่นะครับ
กัดยับสีกุ้งล้วนล้วน
หัวจิกนี่พี่อ่าพี่
กับหางกับกับตัวตอนเนี้ยได้หมด สีประจำชาติ หมวกไปไหนวะเนี่ย
หม่งไปไหนวะเนี่ย
หมวก เอาจริงเหรอ ไอ้เหี้ยหาหมวกได้สัตว์หมวกไปไหนวะ นี่สัตว์ คนรวยไอ้เหี้ย แม่งอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์ แม่งแท็บกูไปเด้อแท็บแป๊บแป๊บแท็บแป๊บ แท็บจริงจังเลยนะปักเลยอ่ะ นี่ไง กุ้งหางเขียวกุ้งจงเจริญ เหยื่อบ้าอะไรไม่รู้เนี่ยไม่รับสายเลยอ่ะ
แล้วมันแดกจริงจังแดก
กุ้งกัดยับครับผม กัวจิกกัดยับ ล็อกใต้
Okay.
เออเมื่อกี้เมื่อกี้หาอะไรครับ
หาหมวกครับผม
ครับแล้วหมวกอยู่ไหนครับ
หมวกหาย
หายไปไหนฮะ
อยู่ข้างหลังครับผมมองไม่เห็น แต่ละอย่างไอ้สัตว์เอ้ยกูก็หากูมองหาอยู่ตั้งนานแล้วหมวกกูไปไหนวะไอ้ บ้าจี แต่ละอย่างแต่เมื่อเช้าแม่งพลาดไปเยอะไอ้สัตว์เอ้ย อารมณ์ค้างอยู่เลยแหละ
ก็ยังเปิดทำอยู่
ตอนนี้ก็
ตกปลาด้วยทานด้วย
จับจังหวะได้ละ
เรื่องเงียบจัง
ปลาอยู่ข้างรหัสเป็นฝูง เนื่องจากลองเรากอแล้วเจอพลาดสาย มันสายมันพาดตัวตรงตึกตักตึกตักตึกตักตอนนี้ไม่ต้องไปไหนเลย
จ้ะ มีใครเล่นอีกไหม
ปลาตื่น
โอ้โหนี่เงียบแวบๆอยู่
ข้างนอกไม่ค่อยเอาละ กัดข้างรหัสเยอะ ตื้ออย่างเดียวตอนนี้รวย
ปล่อยไว้ก่อนพี่
ถ้าไม่หลุดนะ
ไม่กล้าแจกเลย รูปมาอยู่ตรงที่ปล่อยปลา
ถ้าไม่หลุดก็รอดแล้วเนี่ย
เอาโฟมเหรออ๋อเบา เดี๋ยวสายคาด
รอดลูดไปเลยรหัส
เอาไปหมดก่อนพอไป
นี่มันกินอยู่เสาแรกเนี่ย
มีมาเก็บให้เล่นไหมฮะ ได้ตังค์ยัง เอานะแก้วมึงอะ เอาเลย เข้าใจหมองกูเนอะ
ต้องโดนบ่อยๆถึงจะรู้ว่ามันแบบจังหวะไหนเนี่ยจังหวะไหน
เงียบยัง
บางคนหาไม่เจอแม่งแอคทั้งวันแม่งก็ไม่เจอแม่งแล้วแต่วัน
เงียบเว้ย
เอาอะไรแน่นอนไม่ได้
โอ้โหบางแบงค์
แต่ตอนนี้ปลาตัน
อืม
ได้อยู่ประมาณสิบสามตัวมั้ง
สุดว่ะ
ปลาเช้า
เย็ดเท่ สนุกสนานนะครับผม นี่ครับพวกพวกเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะฮะ
ตอนนี้นะครับ เต็มข้อ
อยู่จุดนี้เอาไปให้หมดครับ ป่าใจเย็น
โอ้ย
นี่ใคร
มาติดเฮียอะไรตอนนี้กูกำลังดก
เราไม่หยุดเลยไม่กล้าแจก
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
เสียงใสแจ๋วฮะ
คือไม่หยุดเลย
ต่อช็อคกันหน่อยดิ
โอ้ โต้งครับ โต้งเอาปลาเอาเหยื่อเกี่ยวปลาปลาสวยๆเหมือนเลย
โคตรเซ็งเลยเฮีย
ปลาอันนี้พี่เขา สี่ตัวครับ
เคลียร์ยับเคลียร์ยับ มาเวลาจะเปลี่ยนแม่งเป็นงี้ทุกที เคลียร์ยับครับผม เร็วๆนี้ เคลียร์เคลียร์ก็แดกแล้ว กระพงตกง่ายจะตายนะ ไอ้สัตว์กำลังดูดูสายวิ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกพี่ สีกุ้ง เขี่ยยับ นะฮะ หัวจิกครบชุด ทีเด็ดทีเด็ด ดูนะฮะสเต็ปเขี่ยยับกับ หัวจิกกัดยับ ไม้นี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเจอกัน ปล่อยทิ้งหน้าดินเลย เขี่ยให้กระโดดครับ ปั๊บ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  นี่ไงครับผมเขี่ยยับครับผม หลุดเย็ดแม่ <laughs> หลุดไอ้สัตว์เอ้ย เน้นเน้นโชว์เน้นโชว์ กอกันเถอะ ไม่เห็นกัดเลย เขาบอกข้างหน้าปลากัดดี ไปเถอะ กินข้าวดีกว่า <laughs> ตอนบ่ายละตอนนี้ก็หลังกินข้าวนะครับ ปลาก็ค่อนข้างเงียบเหมือนเดิมแต่เมื่อกี้กดมาสองตัว กัดมาสองขัดสองทีในตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหลุดเหมือนเดิมครับผม ก็เดี๋ยวดูนะฮะจะได้ สักกี่น้ำสักกี่ตัว ถ้าไม่สี่สิบวันนี้ไม่กลับครับผม
Okay.
ไม่ไล่ก็ไม่เลิกกับวันเนี้ย บ้านไกล ตอนนี้เป็นที่อะไรกันไม่รู้กระเสาครับผม หลุดแล้วครับผม เป็นไงครับหน้าเพื่อนที่ดีสุดแล้วครับผมตีปาดแม่งเลย <laughs> ชิบหายแล้ว มีมี มีปะวะ เหลือปะ เคยับสีดำอ่ะ
ไม่เห็นมีสักตัว
เป็นเกียรติอย่างสูงครับผม สุดยอดครับผมขอบคุณครับ โอเคหล่อมาก
กี่ตัวแล้วพี่
ยี่สิบได้ไหมยี่สิบกว่าได้มั้ง
ยี่กว่ายี่กว่าเอง
เองเนี่ย นี่ฮะ เซอร์เจอร์
เหยื่ออะไรวะ ที่ไหนวะเนี่ย
เจอเจอครับผมแล้วต้องใช้ทุกอย่าง หัวหลุด ช่วงบ่ายนะฮะ เซอร์เจอร์เอาเรื่องมากครับผม สามทีแล้วครับได้สองตัว เราก็ต้องตีหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยผมโอ้โหสุดยอดเพื่อนกำลังแก้อยู่เราใช้โอกาสนี้ให้ดีครับ อันนี้เราก็ ใช้โอกาสเพื่อนพันสายกันอยู่ครับเราก็ขโมยหมายเลยครับผม ตกไม่เกรงใจเจ้าของบอกกันเลยพวกนี้ อาศัยพันกันอยู่ครับเมื่อกี้ปล้นได้มาตัวหนึ่ง ตีหน้าบ้าก็เลยครับ เราต้องมีเทคนิคการขโมยปลา ไอ้สัตว์เอ้ยมานี่ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เคลียร์ยับครับผม เคลียร์เคลียร์ก็แดกแล้ว เคลียร์ยับ เคลียร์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 ปุ๊บ ปลากัดเฉยเลยอ่ะ โอ้ท้ายบ่อนี่ไม่เลิกเลยอ่ะ
ตีนะครับผมตีเป็นนะ
แล้วลุงถือโดนยังเนี่ย
ฮะ
โดนยังเนี่ย โอ้โห
คนเข้าหลุม กูทนไม่ไหวไอ้เหี้ย
วันนี้นะฮะสถานการณ์ก็นอนไปครึ่งวัน <laughs> ปลาเดี๋ยวเราเก็บอีกทีตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้น่าจะดูว่า จะรอดไม่รอดแต่ตอนนี้ก็ดูจากจำนวนแล้วน่าจะรอด <laughs> ก็วันนี้เสียดายพลาดโอกาสช่วงเช้าไปเยอะพลาดตรงที่สามทางไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยทำให้โอกาส พลาดไปหลายสิบตัวอยู่เหมือนกัน เก็บก็หลุดไปเยอะแต่ว่าเสียดายพลาดเช้ามากกว่า วันนี้นะครับก็พอประมงได้นิดๆหน่อยๆก็น่าจะอยู่คร่าวๆสามสิบตัวได้แดกไปสองตัว ปลาอร่อยโคตร <laughs> ปลาไซส์ค่อนข้างดีครับบ่อนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะทานอสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วย มีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆอะไรที่จะอัพให้ดูนะครับ ส่วนเทคนิคก็มั่วเหมือนเดิมมั่วๆไป หาจังหวะตัวเองให้เจอให้นะครับอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม